ขอขอบคุณเพจผู้แปล เพจแปลไปอ่านไป เดี๋ยวจะไปลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปรับฟังกันเลย Let's go
ใครมากันนะ แม่เหรอ นี่แกอาศัยอยู่ในตึกเก่าๆที่ไม่มีลิฟต์แบบนั้นอย่างนั้นเหรอเนี่ย ทำไมคุณแม่ถึงมาที่นี่งั้นเหรอครับ ทำไมไม่บอกล่วงหน้าเหรอครับ ผมจะลงไปรับข้างล่าง ฉันได้ยินว่าหญิงเซียไม่สบายงั้นเหรอ ฉันแค่มาเยี่ยมเธอเท่านั้นเอง เธออยู่ที่ไหน คือว่าเธอกลัวว่าเชื้อจะแพร่กระจายใส่คนอื่นเธอจึงอยู่ในห้องนะคะ เธอไม่ได้ป่วยหรอกนะ แกกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะ นายหมายความว่ายังไงที่บอกว่าเธอไม่ได้ป่วยนะ คุณเป็นคนฉลาดควรจะรู้ว่าที่ผมพูดไปมันหมายถึงอะไรนะ หญิงเซียถูกเลือกโดยบริษัทเวกวอเตอร์และผู้ที่ได้รับผิดชอบโครงการนี้มันควรจะเป็นเธอ แต่ชูไห่เสากลับได้รับหน้าที่รับผิดชอบโครงการแทนหญิงเซียไปซะงั้น ทั้งหมดเป็นคำสั่งของคุณใช่ไหม มีเพียงแค่หญิงเซียเท่านั้นที่จะรับผิดชอบโครงการนี้ได้นะครับ คุณก็คิดว่าใช่ใช่ไหม นี่นายไม่กลัวว่าฉันจะทิ้งโครงการนี้แล้วมาสะสางความโกรธกับนายอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่านั่นก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน แต่ความสูญเสียของตระกูลซูนั้นคงจะมากเกินไปนะ คุณคงจะไม่ทำแบบนั้นหรอกใช่ไหมล่ะ คุณยาย ผมแค่อยากให้คุณใส่ใจในการกระทำของหญิงเซียก็เท่านั้นเอง ถ้าหากว่ามีอะไรที่ทำให้คุณยายโกรธ ผมจะขอโทษในทันที ความตั้งใจของผมนั้นก็แค่อยากให้ตระกูลซูได้ผลประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเอง เพื่อตระกูลซู ตระกูลซูของฉันหรือว่าตระกูลซูของหญิงเซียกันล่ะนั่น หญิงเซียเป็นไงบ้าง หานซานเฉียน ตอนนี้ฉันคุยกับผู้จัดการจงแล้วล่ะ เขาตกลงจะเซ็นสัญญาเป็นทางการกับตระกูลซูในวันจันทร์หน้า เยี่ยมมาก ตอนนี้คุณยายมาหาเธอที่บ้าน และตอนนี้คุณยายรู้ข่าวแล้วท่านดีใจมาก หญิงเชีย ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของเธอนะ มาทานอาหารค่ำในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ที่บ้านของยายสิ เราจะเฉลิมฉลองความสำเร็จของเธอกัน ขอบคุณค่ะคุณยาย งั้นฉันขอตัวกลับก่อนละนะ เรื่องในข่าวนี้ทั้งหมดเป็นความคิดของนาย ฉันต้องขอชื่นชม แต่ฉันขอเตือน อย่ามายุ่งเรื่องภายในตระกูลซูของฉันจะดีกว่านะ นายไม่มีทางได้สมบัติของตระกูลซูไปหรอกนะ คุณยายมั่นใจได้เลย ผมไม่ได้สนใจในทรัพย์สินของตระกูลซูเลยแม้แต่น้อย วันอาทิตย์บ้านหลักตระกูลซู ความร่วมมือกับบริษัทเวกวอเตอร์นี้หญิงเซียเป็นกำลังสำคัญมาก เธอจะต้องรับผิดชอบโครงการนี้ต่อไปในอนาคตอีกด้วย โครงการนี้สำคัญที่สุดต่อตระกูลซูของเรา ฉันหวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือกับหญิงเชียเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี อี เอาละพวกเรามาทานอาหารเย็นกันเถอะนะ มานี่สิหญิงเชีย ยายรู้ว่าเธอและหานซานเฉียนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่ แต่ยายต้องขอเตือนไว้ หานซานเฉียนนั้นเป็นคนนอก ระวังตัวให้ดี และระวังเรื่องที่ว่าเขาหวังสมบัติตระกูลซูอยู่ ขอให้ระวังให้ดี คุณยาย ชูไหเฉาโดนไปครั้งก่อนยังไม่พอใจอีกเหรอ ฉันไม่อยากมาสั่งสอนแกในงานฉลองหรอกนะ แก ผู้ชายที่คุณให้เฝ้า เขาคือคนที่บอกให้ฉันไปเจรจากับบริษัทเวสต์วอเตอร์และช่วยคุยกับเพื่อนของเขาให้ เข้าใจแล้วค่ะ แม่ การประมูลวิลล่าบนภูเขาจบลงแล้ว อะไรนะ ใครเป็นคนซื้อไป ราคาประมูลจบลงไปที่เท่าไหร่ อะไรนะ100 ล้าน อ้าว วิลล่าที่เธอกำลังจะซื้อถูกแย่งไปก่อนซะแล้ว ไปกันเถอะ เลิกแกล้งฉันได้แล้วน่า ฉันอยากรู้จริงๆ ใครยอมเสียเงินมากมายขนาดนั้นเพื่อแค่ซื้อบ้านหลังนั้นกันนะ ใครจะไปรู้ บางทีเงิน1,000 ล้านอาจจะเป็นแค่ค่าขนมของคนที่ซื้อก็ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าคนที่ซื้อบ้านหลังนั้นจะต้องเป็นตระกูลหานแน่ และฉันก็คือคนที่จะได้ไปอยู่ในบ้านหลังนั้น เฮ้เฮ้เฮ้ เธอคิดว่าใช่ซูหยีหานไหม เธอเป็นคนที่โดดเด่นและสวยที่สุดนอกจากเธอจะเป็นใครอีกล่ะ เธอเองก็สวยนะ ฉันจะสวยแค่ไหนก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าฉันน่ะมีสามีอยู่แล้วไงล่ะ ฉันจะได้รับข้อเสนอได้ยังไงกันล่ะ แต่ว่าเขาสวมชุดเดิมๆนี้มาสักพักหนึ่งแล้วสินะ บ่ายนี้ไปซื้อของด้วยกันกับฉันหน่อยสิ ฉันควรจะให้รางวัลแก่ฮีโร่ที่แท้จริงในครั้งนี้ด้วย โอเค ฉันแบกกระเป๋าได้มากเท่าที่ภรรยาอยากจะซื้อเลยละ ใครบอกนายว่าฉันจะไปซื้อกระเป๋า แต่ฉันจะจ่ายให้เอง นี่นาย ช่างเถอะ หลิงเหยาทางนี้ ฉันกำลังรออยู่เลยหญิงเชีย เฉินหลิงเหยา นี่เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ นั่นใครหรอ มันไม่ใช่สามีขยะของเธองั้นหรอ นี่เธอบ้าไปแล้วหรือไง พาเขาออกมาด้วยทำไมกันล่ะเนี่ย นี่มันอะไรกัน อะไรทำให้พี่สาวของฉันตาบอดไปแล้วล่ะเนี่ย ผู้ชายที่คุณแต่งงานด้วยมาตั้ง3 ปี แต่เขากลับไม่พัฒนาตัวเองเลย จนตอนนี้เขายังขับมอเตอร์ไซค์แบตอยู่เลย คุณจะไปทำดีกับเขา มันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นหรอ นี่เธอจะยอมรับเขาจริงๆงั้นหรอ ผู้ชายคนนี้เขาทำให้เธอมีความสุขบ้างไหมเนี่ย พอได้แล้วน่า แม้ว่าเขาจะไม่ดีในสายตาคนอื่น แต่เขาก็พยายามอย่างมากแล้วล่ะ เธอ ช่างเถอะ ขอให้เธอมีความสุข นั่นก็พอแล้วล่ะ แต่ว่า ในฐานะน้องสาวแสนดี ฉันมีหน้าที่ในการตรวจสอบนาย แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งกันเลย โอ้ ไม่มีใครสามารถต้านทานความงามของฉันคนนี้ได้หรอกนะ จะบอกให้ ฮ่าฮ่า หานซานเฉียน ฉันคนนี้จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนายออกมาเองคอยดูเถอะ หานซานเฉียน ช่วยดูชุดนี้ให้ฉันหน่อยจะได้ไหม เป็นยังไงบ้าง ว้าว หุ่นดีจริงๆ มองอะไรของแก ดูดี ฮะ แค่เนี้ย ฉันดูเป็นไงบ้าง น่ารักมาก ใช่ นี่คือปฏิกิริยาของคนปกติ ผู้ชายคนนี้มองข้ามฉันไปได้ยังไงกัน ฉันไม่เชื่อหรอก อีกครั้ง แล้วชุดนี้ล่ะ ดูดี นี่ล่ะ ดูดี ชุดนี้แหละนายว่าไงบ้าง ดูดี คือ หืม ฉันดูเป็นไงบ้าง สวยมากเลยล่ะ ชุดนี้เหมาะกับเธอมากๆ แค่หน้าสวยๆกับหุ่นที่ดีของเธอก็ทำให้ฉันหลงแล้วล่ะนะ ฮะ เขาไม่แยแสฉันเลยสักนิดเดียว มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน งั้นฉันซื้ออันนี้ นี่หญิงเชีย บางทีสามีของเธอน่ะอาจจะเป็นเกย์ก็ได้นะ หืม เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรน่ะ อันนี้ก็ไม่เลวนะ ขอซื้อปิดท้ายไปก็แล้วกัน เอาสิ เอ้ นี่เธอทำอะไรน่ะ เพื่อนของฉันลองชุดนั้นก่อนนะ คนจนช่างน่าสงสาร สิ่งที่เธอทำน่ะมันทำให้เสื้อผ้าฉันดีสกปรกได้นะ ถ้าเสื้อผ้านี้ถูกซื้อไปโดยคนจนแบบเธอ มันก็ไร้ค่าเหมือนกับไก่ได้พอยังไงล่ะ ต้องใส่ตากแดดตากลมไปขึ้นรถเมล์เสื้อผ้าดีๆแบบนี้ก็พังหมดนะเซ ให้คุณพนักงานเป็นคนตัดสินดีกว่า คุณจะขายชุดนี้ให้ฉันหรือว่าเธอ คือว่าคุณลูกค้าคะ ทางร้านเรายังมีโซนของเสื้อผ้าลดราคาให้เลือกสรรอีกนะคะ เดี๋ยวก่อน ทำแบบนี้เท่ากับว่าเลือกปฏิบัตินะเซ โอ้ แน่นอน แขกน่ะแบ่งแยกเป็นหลายประเภท เมื่อเปิดประตูเข้ามา พวกเขาก็จะต้องดูลักษณะซะก่อนว่าใครสมควรจะเป็นแขกระดับไหน หรือว่าจะไม่ยอมรับหรือยังไง อ๋อ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ เสื้อผ้าในร้านนี้ฉันต้องการมันทั้งหมด เสื้อผ้าในร้านนี้ ฉันต้องการซื้อมันทั้งหมด ฮะ รูดบัตรได้ใช่ไหม แน่นอนค่ะ ฉันให้บัตรกับจงเหลียงเพื่อไปซื้อวิลล่าหลังนั้นนี่นา และยังไม่ได้เอากลับคืนมาด้วย คุณลูกค้าคะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะ โปรดรอสักครู่นะ ขอฉันโทรศัพท์ก่อน <laughs> ไอ้โกหก อย่าอวดรวยดีกว่าน่า ถ้าหากแกไม่มีเงินน่ะนะ <laughs> จะอ้างว่าไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์มาอย่างนั้นหรอ แขกท่านนี้กรุณาอย่ารบกวนการทำธุรกิจของร้านเราเลยนะคะ นี่หญิงเชีย ไปกันเถอะ อย่าไปเสียหน้ากับเขาเลยนะ ไม่ หานซานเฉียน เขาไม่ใช่คนที่คุยโม้เพื่อที่จะเอาหน้าหรอกนะ ซานเฉียน พอเถอะนะ ไม่ต้องกังวล รอแป๊บหนึ่งนะ หืม ยินดีต้อนรับค่ะ ต้องการอะไรถามได้เลยนะคะ เอ๋ ขออภัยที่ให้รอนานครับ นี่บัตรธนาคารของคุณ เหนื่อยหน่อยนะ คนคนนั้นคือ เอาล่ะ ขอโทษที่ทำให้รอนานนะ ฉันมาแล้ว ค่ะ กรุณาใส่รหัสผ่าน หญิงเซีย หน้าที่เธอแล้วนะ หือ ฉัน ลองดูสิ แต่ว่า ลองดูเถอะน่า ชำระเงินสำเร็จ เฮ้ ชำระเงินสำเร็จ เสื้อผ้าทั้งหมดนี้ราคาหลายแสนเลยนะ หญิงเชีย เธอรู้รหัสผ่านได้ยังไงกัน มันคือ วันครบรอบแต่งงานของเราน่ะ ฮะ สรุปประมาณว่าอิจฉาบวกสงสัยว่าหานซานเฉียนไปเอาเงินมาจากไหนตั้งมากมายขนาดนั้น ไปเดี๋ยวนี้เลย กลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน ซื้อเสื้อผ้า400,000เนี่ยนะไปรวยมาจากที่ไหนกัน นี่อย่างี่เง่าเธอไม่รู้อะไร คนมาส่งการเมื่อกี้น่ะนะ เขาคือคนที่ชนะการประมูลวิลล่าไปด้วยราคาสูงถึง100 ล้านเชียวนะ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าตัวตนของคนที่ใช้เงิน100 ล้านในการซื้อวิลล่าจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้า ช่วยคนจัดส่งไปให้ฉันด้วยละกันนะ กรุณากรอกที่อยู่ในการจัดส่งได้เลยค่ะ คุณผู้จัดการร้าน ฉันคิดว่าในร้านของเธอมีผู้ช่วยที่ไร้คุณภาพน่ะ มันไม่ดีสำหรับธุรกิจของเธอหรอกนะ ฉันแนะนำว่าให้รีบจัดการซะดีกว่า เธอโดนไล่ออกไม่ บ้านซูหญิงเชียร์ หืม อิงเหยาส่งวิดีโออะไรมากันนะ ฉันมีความรัก เอะ อะไรกัน ทำไมเธอต้องร้องตะโกนด้วยล่ะ มีวิดีโอแนบมาด้วยสินะ หืมชายคนหนึ่งเล่นเปียโนเหรอ อะไรนะ นั่นมัน ลิงเหยาไปเอาวิดีโอนี้มาจากที่ไหนกันนะ มันดีจริงๆ นั่นมัน หืม เอ๊ะ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกคุ้นเคยกับชายคนนี้จังเลยนะ จะไม่คุ้นเคยได้ยังไง ก็นั่นมันฉันเองนี่นา ย้อนกลับไปหลังจากที่ออกมาจากร้านขายเสื้อผ้า หญิงเชียร์เราไปเข้าห้องน้ำกันเถอะนะ เอ๊ะ การเฉียนลงไปรอข้างล่างก่อนก็ได้นะ ตกลง กระเป๋าใบก่อนหน้านี้ถูกส่งไปที่บ้านแล้วสินะ แบบนี้คงจะต้องไปออกรถมาซื้อของคงจะสะดวกมากกว่านี้แน่นอนเลย ว้าว เปียโนนี้ดีเลยนะ ไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้วนะ ตอนฉันยังเด็ก ทุกครั้งที่ฉันถูกรังแกและผลักไสไล่ส่ง ฉันจะไปที่ห้องเปียโนเพื่อเล่นมัน เพื่อระบายอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ตอนนั้นตัวฉันไม่สามารถซ่อนสิ่งต่างๆเอาไว้ในใจได้ พอมาคิดถึงตอนนี้ฉันอยากขอโทษเปียโนตัวนั้นจริงๆ ฉันอยากจะเล่นมันอีกสักครั้งจังเลย ฮะ ดูนั่นสิ มีคนเล่นเปียโนเสียงเพราะมาก นักเปียโนมืออาชีพหรือเปล่านะ ว้าว หล่อเท่มากเลยอะแก ดีมากเลยเนอะ เอ๊ะ พี่ชายสุดหล่อเล่นเปียโนดีมากเลยค่ะ สุดยอดมาก คุณเป็นนักเปียโนหรือเปล่าคะ คุณหล่อมากเลยค่ะ รอเดี๋ยวสิคะอยู่ก่อน ฉันวิ่งดีกว่า หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็หายไปหมด ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่แล้ว หญิงเซียไปไหนล่ะ หุบปากอย่ามารบกวนความทรงจำที่แสนงดงามของฉัน ตั้งแต่ตอนนั้นเซินหลิงเหยาก็มาเห็นฉันตอนเล่นเปียโนและมีอาการแปลกๆไป แถมยังมีคนถ่ายวิดีโอไปลงโลกออนไลน์เพียบเลยด้วย อะฮัมชานเฉียน หืม อ่ะ นี่คือว่า ของชิ้นนี้สำหรับนาย ฮะ นี่คือ สำหรับนายรับไปเถอะนะ นายใส่ตัวเก่ามานานแล้วได้เวลาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วล่ะนะ นายจะไม่ลองใส่หน่อยหรอ ฉันดูมาด้วยสายตาไม่รู้ว่ามันจะพอดีกับตัวนายหรือเปล่าน่ะ ลองสิลองสิจะลองเลย หืม ฉันคิดอยู่ตลอด ทรายในวิดีโอ ชานเฉียน นายเล่นเปียโนเป็นไหม <laughs> เธอกำลังพูดเรื่องอะไรน่ะ เปียโน ช่างเถอะ ฉันคงจะคิดไปเองแหละนะ เป็นยังไงบ้าง ใส่แล้วดูดีไหม อืม ก็ไม่เลวนะ ดูเข้ากับนายดีเลยละ ขนาดพอดีตัวเลย สายตาของภรรยานี่สุดยอดจริงๆ เอาละเอาละเข้านอนกันเถอะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วนะ ตกลง อ้าว ยิ่งดูเท่าไหร่ก็ยิ่งหล่อฮะ พักกลางวันห้องทำงานซูหยิงเซีย หลิงเหยา ตอนนี้ฉันกำลังทำงานอยู่นะ แล้วก็นั่นก็เห็นแค่ข้างหลังไม่ใช่หรือไง เธอไม่ได้อยู่ที่นั่น เธอถึงไม่ได้เข้าใจยังไงล่ะ ฉันน่ะพยายามค้นหาวิดีโอของเจ้าชายคนนี้มาหมดแล้ว และดูหมดทุกอันแล้วด้วย เธอไม่ได้สัมผัสเสียงและท่าทางนั้นด้วยตัวเอง เธอจะเข้าใจทันที การแสดงที่แสนยอดเยี่ยม บวกกับแค่เห็นข้างหลังก็หล่อแบบวัวตายควายล้มแล้วเนี่ยสุดยอดเลย อืม ที่เธอพูดมา ฉันคิดว่าหลังของเขาเหมือนหานซานเฉียนเลยนะ หืม อุ๊ฟ <laughs> เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เจ้าชายของฉันน่ะจะต้องอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวย เรียนโรงเรียนสอนดนตรี อาศัยอยู่ในคฤหาสน์และขับรถสปอร์ตแน่นอน นั่นไม่มีทางเหมือนกับหานซานเฉียนที่น่าสงสารที่เอาแต่ขับรถแบบหรอกนะ หืม ก็คงงั้นแหละฮัดชิ่ว ใครนินทาฉันกันนะ นี่แกดูชายคนนั้นสิ ขี่รถแบดคิดจะมาซื้อรถที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไหนๆเขาอ่ะนะ จะมีเงินมาซื้อเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าช่างน่าสงสารจริงๆ เอาเข้ามาแล้ว แกไปแนะนำรถให้กับเขาดิ ฮ่าฮ่าฮ่ารุ่นพี่ ฉันไม่เอาหรอก ดูสภาพแบบนั้นจะมีเงินพอซื้ออะไรวะ เห็นแขกสภาพแบบนี้ทำปรือๆไปก็แล้วกัน อย่าไปใส่ใจเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นดี สภาพจนๆ จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เงียบหน่อยสิครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาได้ยินเข้าหรอก ได้ยินแล้วไงวะ ถ้าแกอยากได้ค่าคอมมิชชั่น แกคงจะต้องสวดมนต์เอาแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ เขาเข้าไปดูรถ A8 ด้วยละ จะบ้าหรือยังไง คันนั้นมันราคามากกว่า1 ล้านหยวนเลยเชียวนะ เฮ้เฮ้ไม่ซื้อก็อย่าไปแตะต้องสิวะ เดี๋ยวชีถลอกขึ้นมา แกจะมีเงินพอจ่ายค่าเสียหายหรือไง ฉันซื้อรถคันนี้ จ่ายสดเลย ฉันจะขับออกไปเดี๋ยวนี้ ฮะ ให้ผมช่วยเถอะครับ ฮ่าฮ่ามีส่วนลดให้ด้วยนะครับ คุณทรายต้องการดื่มน้ำชาไหมครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ผม นายมาจัดการเดินเรื่องให้ฉันที อ่ะ ได้ครับ ขอให้ฉันเป็นคนจัดการละ แถมรถคันนี้ยังราคามากกว่า1 ล้านอีกด้วย เร็วๆหน่อยฉันรีบ ครับ เดินไปนั่งรอที่โซฟาก่อนเถอะนะครับคุณสาย ต้องการชาอีกไหมครับ โย่ อู้ เปลี่ยนรถแล้วอย่างนั้นเหรอ รู้อยู่แต่แรกแล้วว่านายน่ะไม่ใช่คนธรรมดา ลูกนกที่อยู่ในรังกำลังจะทะยานขึ้นฟ้าแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไร้สาระ พี่ชาย ทำตัวเหมือนเดิมกับผมเถอะนะ